ไม่ใช่ผัวเปรต เปรต กูไม่ใช่เอาไอ้ดำกะอีตายโหง บัดสีเจ้าเมืองกูบิดดื้อตายโหงเรา บัดสี
นี่เมียพูน
ครับ เมียผม
ทำอาชีพอะไร
แต่เมียผมเนี่ย
ใช่
เปิดบริษัท
เปิดบริษัท
ครับ เปิดบริษัท
ขายอะไร
ขายโซดา ชาเต้าอิ้ว
เหรอ
ครับ
ซ่าดีไหม
ซ่าครัน โซดาชาเต้าอิ้วนี่ก็พอได้เต้าก็แล้ว ไม่เข็ดอิ้ว ไม่จะเลิกด่า แก่ตาย
ชื่ออะไรเมียพูน
ชื่อเจ้าเป็ด
อะไรนะ
ชื่อเป็ดครับ บัดสีคนทั้งหลาดการดิดแหลกแต่งงาน
ทำไม
เขาพิมพ์บัตรเชิญแล้ว เชิญร่วมงานมงคลสมรสระหว่างเป็ดพูน บุญว่าร้อยบ้านสู้หยอกโขกอยู่เลยนะวะ เฮ้ย จาดเวรนะ นกอีตาย
ขี้ด่าอย่างนี้
ครับ ด่าอยู่พันนี้ ด่าทั้งวัน ด่าแก่ตาย คือมันไม่ใช่หยุด ด่าอยู่นี่ ถ้าไม่หลับก็ยังด่าอยู่พันนั้น
อย่างนั้น
ครับ ขนาดลางทีผมไม่โยมด่ากวากหมาไปนู่น
ถึงขนาดนั้น
พระเจ้าค่ะ เวทนาแก่ตายปน นี่เมียผมนี่ผมถือว่าต่อไปนี่ผมจัดการ ไปขอยื่นเรื่องกับผู้ว่า
ทำไม
ขอคำขวัญเหมือนจังหวัดสุราษฎร์
ขอคำขวัญเมีย
ครับ คำขวัญประจำตัวเมีย
ว่ายังไง
ด่าผัวเล่นแกงแหลงเรื่องเพื่อน เรือนไม่อยู่ หมูอดอาหาร สารไม่เจอ เรอเรือนรก ซกปรกกลบหมด ตดในผ้าห่ม ทิศทางลมพัดเข้ามูก น้ำลายบูดสลายวิญญาณ ตีนพนาตานเคยถึงคอ
ที่แลแลตายโหงก็จะว่าเมีย จะว่าเปรต จะนินทาพี่อยู่พันนั้น ฉันถ้าไม่ได้ลูกกันทีฉันเลิกกันแล้ว พระองค์เอ้ย ฉันไม่ใช่อยากอยู่แก่คนเปรตเปรตพันนี้ ทุกสิ่งกับเราไม่เคยเห็นความดี
ไม่เห็นความดีพรือ อันได้ตังค์แต่ได้ไม่เม็ดกับมึงแปแกงกับกู เล่นนักหนา เล่นแกงอันใจสักทีไม่รู้ ชาติเวทนาแก่ตายปน
เราเล่นแกงกับเราเล่นน้อยๆ เผื่อวันหนึ่งกูไม่ใช่เล่นมาก
เนี่ยอย่างดีกับกูเล่นแค่ 10 20 ชั่วโมงนี่ ลุยแล้วเลยวันหนึ่ง มึงเล่นพรือตั้งเก้า
รำคาญแก่ตาย เราเล่นแกงกันป้านายไปจับเมียเอง
พอกูไปนอนโรงพัก
แกจุนมันไม่ไหม หาเรื่องยายเมียติดรางหรือหาเมียเอิญล่ะ กูไม่ใช่ปรำได้ก็แล้วหลัน
ไม่ใช่พันนู้นพันนี้น้อง ตูเล่นแกงอะเล่นเล่นให้มันพอดี นี่มึงเวอร์กว้าวอยู่ แต่วงแกงผัวอยู่บ้านจะรู้เรื่อง จริง เวทนาแก่ตายมึงแหละตอนนี้กู ไอ้นี่คุยแกในลุด พี่น้องทั้งหลายจำ เมียเคยเล่นแกง แกง แกง อันเลย พวยแหน่ของดีให้ แหน่ของดีให้ก็พูดแต่เมียเล่นแกง อันเลย ท่องคาถา เวลาเมียหลบมาถึงบ้าน พอเมียนั่งหรือเมียนอน ให้เอามือลูบหัว ตบลงบนหัวแล้วท่อง พุทธังเลิกแกง ธัมมังเลิกแกง สังฆังเลิกแกง ถ้าไม่เลิกกูแทงแล้วให้ตายคาวง จริง
ไอ้ตากูไม่เลิก
กูไม่เลิก ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
เธอนี่ทำพรือ
เวลามึงกินข้าว กูไม่ให้เหนาะผักเหนาะ ลูกแตงลูกถั่วกูเอาไว้หมด
ให้กูเหนาะไรอะวะ
ให้เหนาะไผ่
ไผ่เหนาะได้อะ
เออ
ตัวไหนอะ
ดอกจิกกันนะ
ดอกจีกูควันควันกลมๆนั่น ถึงไม่แกงกัวโปดำกับรักหม้อหลายเปรต ทำการตุกจิ้งเว้นเตือนก็เบื่อบาเจ็บปลากัด เราก็ตั้งไปซื้อปลาตู้ให้ลูกตั้มมาตัวตาได้กว่าตัว50แม่เอ้ยเป้งว่าปลาตู้ตัว50เว้นเตือนว่าปลากัดตัวร้อยต้องเรามาเจ้ากอบโลนอยู่ ไม่เรียกว่าซื้อปลาตู้ให้ลูกได้ติ้มน้ำจูบปลากัดตายว่าได้ติ้มบางๆกูตาบเลยดิ
ตู้เย็นพี่ยกให้น้อง ทีวีพี่ยกให้น้อง รถมอเตอร์ไซค์พี่ยกให้น้อง ยกให้วันไหนวันที่น้องย้ายบ้าน ของใครอะของน้องอะนะอ๋อพี่ยกขึ้นรถให้ แต่ของพี่ยกไม่ได้ไหนว่าพี่อยู่วัด นี่ตีมาก็ดูที่ยิงยิงมานี่อ้าว ใกล้เจ้าไหม อัน นะ
ค่ะ
ช่วยมากเลย ไอ้นุ่นมึงยับมาเลยดิ จอยกูลงจีบเลย แม่เอ้ยถึงมึงจีบได้กูปิดปากไตเรียงว่าบ้าน อย่าสบประมาทอย่าดูโต๊ะกูไม่เคยจีบใครแต่ว่าหลังตีดู <coughs> รู้เป็นไหม <coughs> ไอ้ไร เดี๋ยวต้อง ขึ้น ตัวเป็น ไอ้ไร หัน ขึ้น
ไอ้ไรอะคะ
ขึ้น หันไอ้ไร
พูดอะไรก็พูดมาตา
นมัสการเนาะ จีบยิงว่าไว้จังตัน อ้าว น้องสาว
ค่ะเลขเลขกับเลขมาเลย
พี่อยากตามน้องว่า พี่เจอไรอ๋อ
ไอ้ฉันคือโรละครับพี่เตง
ไอ้ไรหนูจำน้องกัน
ชื่อเตงนะคะ
ครับดึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้ คือลูก เป็ด อ้าว
พูดได้ก็พูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมมีตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต พี่ จะพูดตรงๆ พี่จะพูดแบบ ขึ้นเหยียบบนเตะข้างไก่
ไอ้ไรแล้วขึ้นเหยียบบนเถข้างเกย
คือไม่อมคอมให้ ว้ายคมว้ายคมว่ากูละว้ายว้ายไอ้ยะไอ้ตอมใบดิไม่ปะก็อ๋อ แม่เอ้ยแม่ คมแก่ตาย
เลขไรอะคะ
น้องจ๋าปีนี้เป็นผู้อภัพรัก
น่าสงสาร
ข้างร่างเลยก็ได้นะ ช่วยผักตรงจ้านอยู่
พูดได้พูดมาเลยค่ะ
น้องจ๋า พี่จะเปรียบหัวใจของพี่ เมื่อลูกมองเบาหนึ่งลูกที่วินลุด พลัดลงกลางพื้นทราย ได้รับความบอบช้ำ58% ตากแดดอยู่2 วันเหี่ยวแห้ง 75% ตายโหงได้นะ แต่บังเอิญมีลมรักได้พัดผ่าน พาหัวใจลูกม่วงเบาอ่อนลูกนี้เที่ยวเคว้งคว้างลอยตามลม ในขณะที่หัวใจลูกม่วงเบาลูกนี้ลอยเคว้งคว้าง เขาไม่ได้ลอยธรรมดานะจ๊ะ เขากำลังลอยไปและในตาของเขากำลังแควนหาปุกเคย บัดนี้เจอปุกเคยแล้ว เปิดฝาตะน้อง ลูกม่วงเบาลูกนี้พร้อมเสมอที่จะจิ้มลงไปในเคยเตย
ตายโอ้ย อุบาทว์ เปรตเลย ไปจิ้มนั่นเปรตนะ
หน้าได้มึงอีจิ้มเคยก็แล้ว ไม่เข็ดเลย ไปอยู่กับพี่น้องนะ
วัดไร่ขิงของเรานี่จัดงาน 10 คืน พอดีจะมีการฝังลูกละมุด
อะไรนะ
ฝังลูกละมุด ขอให้ญาติโยมนำเอามีดมาปอกลูกนิมิต
อ้าว ทำไมไม่กินลูกละมุด
ลูกละมุดขว้างได้แล้วนะโยม
ครับ เก่งนะอาจารย์ อาจารย์มาที่นี่ดีใจผมนะ
อาจารย์ขอบคุณนะที่ญาติโยมมากันเยอะ เก่งนะ คนนคร คนแถวเมืองใต้นี่ อาจารย์เคยไปตอนเดือน 10 เขาเดินกินผ้าห่มกัน
ลาครับ ลาครับ ไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้ นึกว่าเขาอดอยากปากแห้งกันจากไหน เดินเคี้ยวกันอยู่ได้
ลานี่ครับ อาจารย์ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ผ้าห่ม
เขาเรียกอะไรนะ
ลาครับ
ลาไปไหน
ไม่ไปไหน เขาขาย
เห็นว่าลา
ลานี่ครับ
ลาม
อาจารย์ไม่รู้จักเหรอลา
อ๋อ คล้ายๆ ม้า
คนละลา ไอ้นู่นลานู่น ไอ้นี่คือลาที่เขาทำเป็นแผ่น เขาเรียกลาเช็ด
ลาเช็ด
ครับ
ลาเช็ด
รู้จักไหมลาเช็ด
รู้จัก ลาเช็ด ไม่เคยเห็น แต่ว่าก็เคยเห็นที่เป็นแผ่นน่ะ ลาเช็ด
ครับ นะ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ใกล้อะ กับบ้านไวพจน์อะ
อ๋อ ถามดูไวพจน์รู้จักไหมลาเช็ด
ไม่รู้หรอก ไวพจน์รู้แต่ลาบวช 21 มิถุนาก็บวชทุกปีอะ
อย่าไปมั่ว แปลกแปลก กูชอบจริงมา เฮ้ย วันนี้มานายห้างมึงตีของแกไซแกเลี้ยง มานายห้าง ตีของแกไซ เครียดเยาะเย้ยกู เราแบกลำโพงหนักอีตาย มาถึงเยาะเย้ยกูหนักอีแล้วแล้ว มันว่าพรือ มันว่าเบา เบาเหอะ กูแย่ปิงเดียวสุด เครียดกูจริง มาเยาะเย้ยกู อัน 100 บาทเจตี กว่าใจก็ได้เมีย เราไม่ เฮ้ย เป็นปัญหาเป็น ช่วย ก็อยู่งามจังเสีย ไม่รู้งามเปรตได้อยู่มันปลาอินทรีบูดแดด ดูถูกอีตายจริง น้องสาว
ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โอ้ น้องเป็นคนใช้บ้านท่านเศรษฐีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรรอบอะ
มาแต่ขูดพร้าวค่ะ
โอ้ มีผัวไหม
อ๋อ แม่หม้ายค่ะ
ว้าว ว้าว อย่างแบบได้ตาย ผัวยิงได้ตายสักที ว้าว บึ้ม อ้าว ไอ้ไรแกบึ้มบึ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนได้ตาย ไม่เอาเมียเพื่อนกูแลรู้แล้ว คนเรามีผัวไหมกูแลรู้ เจ้านี่ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่ มาน้อย มาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคาร กูสังเกตที่นม นมลักษณะนี้ก็เรียกว่านมอวกาศ ไอ้ร้อย ยาน อ๋อ ยานอวกาศเจอ ช่วยกูจีบเอง น้องสาว
ค่ะ
ว้าว มันได้ทำกับเปรตนี่จริง มาเที่ยวกับเพื่อนอย่าทำตัวเป็นสก๊อตไบรท์ดิ จอยขี้ขัดนี่มึง ทำตัวมันดาดทรายคนที่ไร นะจ๊ะ
ค่ะ นี่เติ้นนี่คนไทยแท้ไหมคะ
ไทยเชื้อจีนครับ
มีชื่อภาษาจีนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรอะคะ
หวังควันเจ้า อ้วง ร้อยจีน
คนหลังนู้นจีนด้วยไหมคะ
จีนนิดนึงครับ
ชื่ออะไรอะคะ
เจ้าอย่าหวังครับ แม่เจอเบียนกู ไปเปลี่ยนนะเท่งนะ และนายอำเภอแล้วเราจะเปลี่ยนเนี่ย มาเปลี่ยนกูตีได้ตาย คนไหนไร สวยมากเลย
เลยจ้า
จ้า น้องรู้ไหมว่าความสวยของน้องกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนไม่พอนะ
ไซอะคะ
คือสวยหมดจดไง โอ้ย โอ้ย ความดันขึ้นเลยกู โอ้ย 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 ต่อมไปดิ อ้าว เครียดนักหนา ปันโหก็ต่อมัน แม่เว้ย แม่หมดจดเลย โอ้ย
สวยจริงไหมคะ
สวยจริงจ้า น้องจ้า
ค่ะ
น้องรู้ไหมว่าหน้าตาของน้องเนี่ยเหมือนกับป่าดงดิบเลย
ไซอะคะ
คือพอพี่เห็นน้องครั้งแรก คือพี่หลงเลยไง โอ้ย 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 แม่หลงเลย อีตายโอ้ย ก็แล้ว โอ้ย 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 ฉลามขวดดิ อ้าว ใช่ โอ้ย แม่ โอ้ย โอ้ย
นี่ว่าน้องสวยจริงไม่หลอกนะ
ไม่หลอกจ้ะ ไม่เคยเห็นใครในโลกใบนี้ที่จะสวยเหมือนน้องเลย
ปากหวาน เดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
หยิกลองแล จะบิดหัวนมตายนะ เดี๋ยว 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 ซอย ลาตาแล้ว ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ นมเหมือนรถเครื่องนั่น
ใช่ไง
มีแฮนด์ด้วย สามบิดนี่ <laughs> โรเปรตอะไรของ นะจ๊ะ
เลยค่ะ
ครับ
รักน้องจริงเลยอย่าหลอกนะ
ไม่หลอก ถ้าไม่พลัดรถเครื่องในป่าลูกรัง ว่าเขาว่าชอบ พี่จะไม่หลอกเลย
นะ
จ๋า น้องจ๋า
ค่ะ
พี่จะขอบอกน้อง พี่รักน้องจริง พี่จะเปรียบตัวของน้องเนี่ยเหมือนปลาทูหนึ่งตัว
เปรียบตัวน้องเหมือนปลาทู
จ้า ถ้าพี่ได้ปลาทูตัวเนี้ย ตัวนี้นะ พี่จะพาไปใส่ในถาดที่น้ำมันร้อนๆ ตั้งให้สุกให้กรอบ แล้วยกลงมาใส่จาน แล้วพี่จะกินให้หมดเลย
หมายความว่าไรอะ
หมายความว่าไม่ทอดทิ้งไง ว้าย ว้าย โอ๊ย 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 แมวก็อดไม่ได้กินแล้ว ว้าย ว้าย โอ๊ย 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 ว้าย โอ๊ย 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 ว้าย ว้าย โอ๊ย ลูกอม โอ๊ย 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 ลูกชิ้นไหมดิ อ้าว ใช่ ไม่ตีก็ได้เลย โอ้ย ดึกเลย แอมอันอยู่กูกันนี่ ไหน ไหน ไหน
ค่ะ คำพูดนี่เก่งมากเลย
พี่จำได้ทั้งปีแล้ว ถ้าน้องไปอยู่กับพี่เนี่ย น้องอยากได้ไรพี่ยกให้น้องหมดเลย
จริงนะ
จริงจิ
ไปอยู่อะนะ
ไปอยู่อะจิ
หันพี่ไป ไปไหนไปที่
อ้าว ใช่ กูเจ็บตดอยู่นี่ นะ
ค่ะ
ถ้าน้องอยากได้ไรพี่ยกให้น้อง ตู้เย็นพี่ยกให้น้อง ทีวีพี่ยกให้น้อง รถมอเตอร์ไซค์พี่ยกให้น้อง
ยกให้วันไหน
วันที่น้องย้ายบ้าน
ของใครอะ
ของน้องอะนะ
อ๋อ
พี่ยกขึ้นรถให้ แต่ของพี่เอาไม่ได้ไหนอะ ว่าพี่อยู่วัด เออ นี่ที่มาก็ดูที่ยิงมานี่ อ้าว ใกล้เจ้าไหม อัน นะ
ค่ะ
สวยมากเลย ไอ้นุ่นมึงยับมาเลยดิ จอย กูลองจีบเลย แม่เอ้ย ถึงมึงจีบได้ กูปิดปากตายเรียงว่าบ้าน อย่าสบประมาท อย่าดูถูก กูไม่เคยจีบใคร แต่ว่าลางทีดู <coughs> รู้เป็นไหม <coughs> ไร เดี๋ยวต้อง คือ
ปริมมีงาน 10 คืน เนื่องจากทางวัดของเรามีงานฝังลูกมุด
อ๋อ
ให้ญาติโยมนำเอาพร้าวคั่วไปคนละสองถุง
เอาไปไหนอะครับ
ยำลูกนิมิต
อ้าว เห็นไหมยำลูกมุด
ลูกมุดฝังจะแล้ว ดีใจโยมมาวันนี้ โยมชื่ออะไรอะ
ชื่อหนูนุ้ยครับ
ไซไม่อ้อนมาวัดเลยวันนี้
ฮะ พอดีผมถูกคดีแต่เดือน 10 นู่นครับ ถูกเสีย 8,000
ไซอะ
ไปชิงเปรต อีสาวอันย้อมผมสีทองมายืนอยู่ข้างร้านเปรต ผมนึกว่าลา ผมหยุมพาเข้าบังกะโล ถูกเสีย 7,000 คดีสั้นลาครับ แกตาย
อาตมาว่า อีรับนักร้องหลายคน
ดีแล้วนะ
พอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ของใครทำหล่น ให้มารับไปด้วยนะโยม ดอกแจรถมีที่ตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไว้ตัด แต่ไม่รู้ตัดกลัวเป็นเหตุ ไม่รู้ใครตัดมั่งแล้ว
อร่อยพ่อหลวงนี่
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับ โชคดีอาจารย์ มาแล้วนิมนต์สักเพลงดิครับ
พระก็ไม่ให้ร้องเพลง พระร้องเพลงไม่ได้ สวดได้ คนที่ไม่ใช่แขวนตามแทนทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นอก
ต้องยกออก
เช็คเรตติ้งอะ เช็คเรตติ้ง มหาลัยวัวชน
ลูกห้อง นรกตั้งจอแล้วกู
หนังตะลุงมาแสดงที่นี่ก็ไม่เคยเห็น ก็แปลกดีเหมือนกัน เมื่อค่ำนึกว่าหนังชาย มาถามมันก็ฉายตอนไหน ก็เห็นมันหลายจอเหลือเกิน อ๋อ นี่หนังลุงอะ
ครับ หนังลุง
คืนเท่าไหร่อะ
ก็แล้วแต่ใกล้ไกล
อ๋อ ถ้าไกลนี่ถูก
ไกลก็ยิ่งแพงสิครับ
อ้าว ทำไมอะ
มันเปลืองน้ำมัน
อ๋อ ไม่ได้เดินมาเลย
อ้าว ถ้าใครจะเดินหาบไม้ไหมน้อง
อ๋อ มารถเหรอ
ครับ
โอ้ นั่นจออะไรอะ จอแทรกเตอร์
โปรเจคเตอร์ครับ ไม่พารถดันมาด้วยเหรอครับ
อ๋อ เก่งนะหนังตะลุง ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่จอเล็ก
ๆ เคยดูไหมครับหนังตะลุง
ไม่เคย
ไม่เคย
วันก่อนไปนครทีหนึ่ง ไปซื้อไอ้ตัวหนังที่เป็นหนังควายอะ เอามาตั้งไว้มดขึ้น
นี่ โอ้
นี่พูดกี่คนอะ
พูดคนเดียวครับ
เออ พูดคนเดียวบ้านะ
อ้าว จะบ้าทำไม
คนพูดคนเดียวไม่เต็มเต็งอะ ฉันไม่เคยพูดคนเดียวสักคนเลย
อาจารย์บวชนานนะ
บวชนานด้วย
ดีใจมาเจออาจารย์
อยู่สุพรรณเมื่อก่อน
อยู่ไหนนะ
อยู่สุพรรณ รู้จักไหมสุพรรณ
ที่เขาใส่ในดินปืน
เออ น่าจะใช่อะ
อยู่ไหนครับสุพรรณ
สองพี่น้อง
ไม่มีคนคบเลยเหรอครับ อยู่กันสองพี่น้อง
เออ ภวันตุเต
อ๋อ ทำไม
เอวัง ไม่รู้จะพูดอะไร อยู่อำเภอสองพี่น้อง
อำเภอสองพี่น้อง
เออ เคยไปไหม
ไม่เคยครับ
เออ เดี๋ยวจะรับไป
อยู่วัดไร่ขิงนานแล้ว
อยู่นานแล้ว คิดว่าเนี่ยปีหน้าเดือนเมษานี่ที่วัดไร่ขิงมีงาน ว่าจะติดต่อหนังเนี่ยมาแสดงสักคืนได้ไหม
ได้ครับ มีงานอะไรครับ
ก็ช่วงเมษาที่
โบงเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ภายในมหาสมุทรแอตแลนติก ไม่ลึกจนเกินไปในพระมหาสมุทร ในมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้ประมาณ 1 ข้อนิ้ว ท่านจะเห็นเจดีย์ปะการังโบงแตกต่างกันไป บางเจ้าบางแบบ มันก็คล้ายๆ กับเดือยไก่ สิ่งที่ล้อมรอบขอบปะการังโบงนี่คือวัชพืช ท่านจะเห็นเมล็ดลูกเขือและเมล็ดดีปลี อยู่ล้อมรอบปะการังโบง นักท่องเที่ยวมักจะนิยมมาดำน้ำดูปะการังโบงกันที่นี่ ภายในเกาะอาวานแห่งมหาสมุทรแอตแลนติก และในรอบๆ ปะการังจะมีสัตว์น้ำพิเศษอยู่หนึ่งชนิด นักท่องเที่ยวเห็นยาวๆ คิดว่าเป็นปลาไหลทะเล แต่แล้วไม่ใช่
ไอ้ไหร
พยาธิสันโตด
กูจัดแต่สักโกรก เดี๋ยวตั้มได้เปลวแหละ ตกลงแกพูดเรื่องอะไรกันน่ะ ก็โทษกับใบยอนี่ ตาเขาเรียกอะไรนะ พระเนตรครับ หูอะ ไม่ทราบครับ หูนี่ภาษาราชาศัพท์เขาเรียกพระกรรณ อ๋อ หูนี่พระกรรณ เห็นของพ่อเฒ่าเราเวอพระหนวก ไอ้ไหรอะ หู จะได้ยินไรพ่อเฒ่ากู กูไปเยี่ยมเมื่อเช้าว่ากินข้าวแล้วพ่อเฒ่า
ไปส่งเด็กโรงเรียน โรมลบฝ่าดอยหลงกูกัน
ซอยอยู่นักแหละ 80 เหลือแล้วพ่อเฒ่ากู แต่ว่ายังเอาแข็งกัน โอ้ มึงรู้พรือ ไม่รู้พรือ กูไปหยบแลทุกคืน นึกอีไต บาปเนอะ หยบแลคนแก่เอากัน ไม่บาปเลย แต่หนุกนี่เด็กคนแก่เอากัน มึงว่าเหมือนแมคโครไม่แรงกว่านั้น ว่างอีได้ช่วงสักวัก ว่างอีได้ตักสักโพง ไปเยอะโพงไหนดูนี่ วิ
ตัง โอ้ ดังตัง
เออ พอเสร็จทีแรก พ่อเฒ่าลงมานอนหอบเนี่ย โอ้ แม่เฒ่ายกขึ้นปราด ว่าไปไหนนักที แกไปไล่วันตินให้พ่อเฒ่า มาถึงตรงไหน กินแล้วว่าบำรุงกำลัง แม่เฒ่าไล่วันตินให้พ่อเฒ่ามือกึกเดียวเหม็ดจอก แล้วแกตั้งแก้วไว้แกนอกชาน พ่อเฒ่าเข้านอนไม่ทันหลับ จะใช้แมวมาเขี่ยแก้ววันตินนั่นเนี่ย ก๊อกแก๊ก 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 แม่เฒ่าคิด แม่เฒ่าว่าปอมยกขึ้นแลที่โจรไหมบ้านเราเสียงก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก พ่อเฒ่าแกใจรู้นี่ของแกอู้นักว่าแม่เฒ่าคิดไซ พ่อเฒ่าว่า เพิ่งเสร็จเดี๋ยวใจ เออ เอาแล้วก็เอา อ๋อ ฟังแล้วจริงล่ะ แต่หนุกมึงว่าแมวมันกำเขี่ยรุ่ง แม่เฒ่าก็คิดรุ่ง พ่อเฒ่าก็เอารุ่ง กูก็แน่รุ่งอันนี้ อารมณ์ซอยหนุกกูนี่
คนเราเนอะ ทำไรยังพอดี ทำไมหนูนี่เป็นคนแบบนี้อะ เบลอ
เรียบร้อยแล้ว พระวัดพระกริ่มมาเองแล้วแต่นี้ มาไซป่านนี้ครับอาจารย์
เห็นเสียงตุงๆ นึกว่าให้ฉันข้าว เจริญพรญาติโยม อาตมานี่เป็นพระอยู่วัดพระกริ่ม ก็วันนี้ดีใจที่ญาติโยมมาให้กำลังใจกันมากมาย ก็หนังเดี่ยวมาแสดงนี่ อาจารย์คิดว่าปีหน้าวัดพระกริ่มของเรามีงานจะรับหนังเดี่ยวไปแสดงด้วย ปีหน้าวัดพระกริ่ม
ด่าแก่ตาย
ปล้ำได้เรื่องเบลอ
มึงอันนี้ตัวขัดลาภกูอีเบลอ
เอา ทำไมต้องเถียงกันอย่างนี้
ก็พยานตูดแบบต่อหน้าบัลลังก์ รบเมียสักทีโจ้เจ้าเมือง จริง พระองค์อย่าตกใจ กูที่ไม่ได้ตกเบอร์ แต่ได้โจ้ยเพราะมึง จริง ชาติคนเราเนี่ยก็บอกแล้วว่ากินเมียมันไม่สมปอง มึงจำได้ไหมวันนั้น วันนั้นมึงแต่ว่ากูไม่ฝัน กูนอนทั้งคืนแล้วไม่ฝันเลย สักตี 4 หัวเช้าถึงมึงยกขึ้นเข้าห้องน้ำ กูไม่เตะทำพรือ กูเดินตามไปเลย เพื่อที่ว่ามึงแก้เบอร์ พอไปถึงส้วมแต่มึงเยี่ยว แต่กูไม่เตะทำพรือ กูหนุกๆ แต่กูแก้ฉี่ พอมึงเยี่ยวกูแก้ฉี่ อันนี้พอเยี่ยวเสร็จตดสองทีแปดแปด จริงกูเจอฉี่ 88 วันนั้นที่ออก 884 จำได้ไหม จริง ผิดที่มึง
แต่ผิดได้ที่เรา
แต่ถ้ามึงตดก่อนเยี่ยวแล้วกูไม่ตกแล้วเหรอ
ซื้อเบอร์สิ้นตอนเมียก็ไปเที่ยวแก้เบอร์ก็แล้วกูแหละแหละ รำคาญแล้วอยู่กับผัวบ้านี้ ไม่อ้อนได้ไปไหน เราไปเซเว่นก็ตามไปทุบ ใช่เลยนะ
เกลียดเลย ชอบพาลูกเที่ยวเซเว่น ชอบนักหนา ไอ้ลูกก็แลแต่โทรทัศน์ หว่างนี้ชอบแลแต่หนังไอ้นั้น ไอ้ไร หว่างนี้หนังไรก็ติดก็แคบๆ
ไอ้ไรแคบๆ
ลูกกัด แคบเปลือ ไม่แคบแล้วปากลูกกู หว่างนี้ลูกกัด ชอบนักหนา อย่าย้อนให้ลูกเที่ยวเปลือ ขนาดน้ำในบ่อยังเป็นบ่อ บ่อไม่รู้จักอีตักมึก ไปซื้อน้ำป๋องนู่นมากินหว่างนี้ แล้วลูกแต่เดินตองน้ำดื่มคุณภาพ น้ำตราสิงห์วะ น้ำดื่มคุณภาพ น้ำดื่มตราสิงห์ ไอ้เด็กจำรู้เรื่อง วันนั้นกูพาไปในป่ายาง เดินเดินกูเก็บยางตอนตี 3 พอดี หิ้วเกรงมา พอ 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 หูคุณภาพ หูตราสิงห์วะ ไม่โตหูตราบองหลาม จอม่อมได้ตายสักที จะบ้าตายกูแหละแหละ เข้าแต่เซเว่นเบลอพอแล้ว ไปได้นักหนาเซเว่น
ไม่ใช่ไปซื้อของใช้ยันมั่งเลยพี่พูนเนอะ เราคนหญิงๆ เซเว่นก็พูดเพราะ กูชอบก็แหลงเพราะๆ
บ้าติดเซเว่นม่อมพอ อันวันก่อนป่วยเลิกติดแล้ว
นายพูนจะเลิก
ครับ เป็นยังไง วิบหลังไปเซเว่นนั้น พอไปเข้าเซเว่นที่ก็แหลงติดเซเว่น เซเว่นหวัดดีค่ะ จะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ผมพอกินข้าวเสร็จ พอกินข้าวเสร็จอยู่บ้านพี่พูน เซเว่นหวัดดีค่ะ จะม้วนใบจากตังมองไหมคะ จะรับต้มเพิ่มไหม แหลงติดเซเว่นหมด
อย่างนั้น
ครับ เป็นจริงเวทนา วันนั้นโจรเข้าบ้าน ผมนั่งรับมีดอยู่ โจรมาถึงจับตัวผม จี้ผมไว้คนหนึ่ง อันนั้นโจรมาสองคน ไอ้คนหนึ่งขึ้นไปหาเมียในห้อง พอขึ้นไปหาเมียในห้อง ทีนี้โจรมันจัดการข่มเหงเมียผม
เขาเรียกข่มขืนไม่ใช่เหรอ
ข่มเหง
เขาเรียกข่มขืน
ไม่ ตอนนี้เถียง แต่ผมเห็นมันเองก่อนต่อข่ม
เอาเถอะ
ครับ ทีนี้หมายความว่าโจรจัดการข่มขืนเมีย พอว่าโจรเสร็จสรรพเรียบร้อย พอโจรเอาไข่ไว้ตรงนั้น เมียแหลงขึ้นคำหนึ่ง ผมรำปรือ
เมียว่ายังไง
เมียว่าเซเว่นหวัดดีค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เชิญใคร เชิญโจรเมาเหล้า คนกันไม่เปรตบันดีบาปนั้นใจ ไอ้ตุกจริง อันอยู่แต่เมียเราตั้งเป็นรวยตำปรือแล้ว